พูดถึงการทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับคีย์เวิร์ดบนหน้าแรกของ Google เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าลองทำ SEO สิ ลองทำ SEM สิ โอ้โห สองคำนี้ได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ และเราควรเลือกทำแบบไหนล่ะ เพื่อให้ติดอันดับเว็บไซต์ของเราบนหน้าแรก วันนี้ผมจะมาไขคำตอบให้ฟังครับ เริ่มต้นกันที่คำแรกเลยนะครับ SEO SEO ย่อมาจากคำว่า Search Engine Optimization คือการทำให้เว็บไซต์บล็อกหรือแฟนเพจของเราติดอันดับในการค้นหาบน Google นั่นเองครับ จากคีย์เวิร์ดที่เรากำหนดไว้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินโฆษณา หรือเรียกอย่างว่าแบบออร์แกนิกนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนการทำ SEO นะครับต้องอาศัยหลากหลายองค์ประกอบอย่างมากครับ เช่น เขียนคีย์เวิร์ดให้ตรงกับคำที่ลูกค้าค้นหา หรือว่าจะเป็นการทำ backlink หรือ internal link ก็ได้ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Google นะครับจะนำคะแนนมาจัดอันดับว่าเว็บไซต์ไหนได้คะแนนที่สูงนะครับ จะทำให้เว็บไซต์นั้นติดอันดับหน้าแรกในการค้นหาบน Google ครับ จุดเด่นของ SEO นะครับคือสร้างความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ ประหยัดค่าโฆษณาที่สำคัญนะครับทำให้เว็บไซต์ของเรานั้นติดอันดับได้อย่างยั่งยืนครับ ส่วนจุดด้อย SEO นะครับคือเราไม่สามารถกำหนดเวลาได้ครับว่าระยะเวลานานเท่าไหร่เว็บไซต์ของเรานั้นถึงจะติดอันดับในการค้นหาหน้าแรกของบน Google นั่นเองครับ SEM ย่อมาจากคำว่า Search Engine Marketing ครับ คือการซื้อพื้นที่โฆษณาในหน้าผลการค้นหาบน Search Engine ครับ โดยการที่เราซื้อคีย์เวิร์ดที่เรากำหนดไว้ และสามารถเขียนข้อความโฆษณาได้อีกด้วย จากการที่เราเลือกประมูลหรือ bidding นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการทำให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับแบบที่ต้องใช้เงินโฆษณานั่นเองนะครับ จุดเด่นของ SEM นะครับคือ 1. ใช้เวลาอันสั้นนะครับทำให้เว็บไซต์ของเรานั้นติดอันดับในการค้นหาบนหน้าแรกของ Google ได้ครับ ข้อที่ 2 นะครับ วัดผลจากวัตถุประสงค์ของผู้ทำแคมเปญและสามารถนำผลลัพธ์จากแคมเปญที่เราทำไปใช้ในแคมเปญถัดไปได้อีกด้วยครับ จุดด้อยของ SEM นะครับคือ 1. ถ้าคีย์เวิร์ดที่เราซื้อนั้นเป็นคีย์เวิร์ดที่มีการแข่งขันสูง หรือเป็นคีย์เวิร์ดที่นิยมในขณะนั้นนะครับ จะทำให้ค่าใช้จ่ายของเราสูงตามครับ ข้อที่ 2 นะครับ หากไม่มีประสบการณ์ในการโฆษณานะครับ อาจจะทำให้เราต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกกับมันครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่าง SEO กับ SEM แบบไหนดีกว่ากัน ผมคิดว่าเราควรเลือกทำทั้ง 2 แบบครับ เพราะมีประโยชน์แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ โดย SEO นะครับเป็นสิ่งที่ต้องใช้ระยะเวลาทำนาน ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้นะครับ แต่เป็นการประหยัดต้นทุนเพราะไม่ต้องเสียค่าโฆษณานั่นเองครับ ส่วน SEM นะครับเราสามารถนำไปปรับใช้ตามกลยุทธ์เวลาที่เหมาะสมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราต้องการเปิดตัวสินค้าใหม่ เราก็แค่ไปซื้อคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรา เพื่อให้ผู้คนนั้นเห็นสินค้าของเราเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ